ชาวคณะไปไหนชาวคณะอยู่นี่แหละครับ เจ้าพ่อแห่งวงการ ไลฟ์จริงๆสวัสดีครับพี่ยูโรผู้ครองไลฟ์ บาซิน เก่งหรอก เต้นซีโว
นี่
<laughs> จักรจี้จักรจี้ ได้ชมภาษาแล้วทำไมจำไม่ได้เอา จำไม่ได้ครับนานมาแล้วครับ คึกไปไหน คุณเปี้ยวว่าคึกไปไหน พี่มุกมาเอาแล้ว ซีโว ซีโว
สีโว
ไลฟ์สามเวลาก่อนนอนชอบละครทุกเรื่องที่พี่เล่นของมึงครับ สดใสตลอดนอน so cute เชิญพี่เปรี้ยวกับมุกดาเข้าไลฟ์หน่อยอยากให้ชมภาษากับภาษาเป็นแฟนกัน
คนงามพี่ตามมาปองน้องเจ้า
สวัสดีอารมณ์ดีตลอดเลยนะครับครับผมอารมณ์ดีครับ นี่นะ อยู่ไหนอยู่ห้องพักครับรอไปขึ้นถ้ำนาคีครับ เชิญพี่มุกเข้าไลฟ์ เราจะเชิญเขายังไงนอนอยู่คนละ ที่ครับไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับ อุ้ย เพลงอินเตอร์
มาให้เย็น
เข้ามาแล้วเหรอ อ๋อ
หน้ามันจะได้ขาวขึ้น
ผมมันไม่ถูกกับไฟเพราะว่าผมใช้ฟิลเตอร์แล้วพอไฟปุ๊บมันจะตีกัน
เหรอ
ใช่ โย่สวัสดีครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับพี่ปาแปงนะฮะ วันนี้ทานอะไรเป็นมื้อเช้าคะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ อยากให้ถึงวันศุกร์เมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหมสบายดีครับ คุณกษาคือแม่ของลูกคุณใช่ไหมคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ ทุกคน เต้ายูโร บาซิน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 สวัสดีครับ ไม่ใช้ฟิลเตอร์ก็หลอกค่ะไฟมันตกหัว นี่ต้องเงยหน้านิดนึง
คนงามพี่ตามมาเฝ้า คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า
พรุ่งนี้ลงเรือแล้วใช่ครับ จะขายนาคือคาวาสักคัน
เอ้ยไปนู่นได้ไงวะ
เอา <laughs> คนละเพลงละ
พี่ก็เล่นกับมันนะ
ไปเหนือซะงั้น
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า
Do you love คุณชน Yes
ขายนาซื้อ
ซื้อคาวาสักคัน
คนละเพลง อยากเห็นหน้าพี่เข้ม
นี่ทุกคนดูสเต็ปผมนี่
เขาไม่เห็น มามามาจักรจี้จักรจี้เย้า Check it out for me come on let's get it let's get this that's life
AK อ่ะ
AKA นี่ทุกคนมาดูสเต็ปผมนี่
จักรจี้จักรจี้อ่ะ
ไอยูโรเสียลุกหมด เสียลุกหมดเลย
เจ็บว่ะด่ายูโร
ทุกคนครับเวลา เจอใครก็แล้วแต่แล้วเราอยากจะด่ามันมากๆเนี่ยให้ด่ามันว่าไอ้ยูโรนะครับ
ทำไมวะ
ทุกคนจะได้เจ็บ จะได้เฮ้ยเจ็บ เอาไป
จักรจี้จักรจี้
เจ็บจี้หัวใจ
เจอแล้วพ่อกับแม่ตัวจริงของลูกคุณ แกจะเป็นพ่อหรือแกจะเป็นแม่
แล้วแต่
สลับได้เนาะ
ได้
โอเค เป็นแฟนกันเลยครับพี่ <laughs> ว้ายแตกสาวไปหมดแล้ว ใช่แล้ว เป็นแฟนกันเลยดีกว่าใช่แล้ว คิดถึงจังเลย พี่ยูโรเรียกชื่อ อ คุณอสวัสดีครับ
อ๋อส่วน
อส่วนสวัสดีครับ อเจ้าสวัสดีครับ
คนละช่องมั้ย
อ้าวเหรอ ซูกิจี้ซูกิจี้อ่ะ
ความคิดถึงของเธอกับฉัน
โอ้ยร้องเพลงเพออ่ะมาร้องโปรโมทเพลงอ่ะ มาร้องเพลงนี้ไงเพลงละครไง
เปิดไม่ง่ายกว่าแล้ว
เอ้ยไม่พี่ร้องดิ
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือโอ้โห มันเอาเปิดเพลงทับอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์ใกล้จบแล้ว ใครเป็นพ่อ อันนี้อยากรู้จริง วันศุกร์นี้นะครับอย่าลืมดูนะครับละครสนุกมากเลยนะครับ
ครับผม
บอกคุณบอกสามีชั่วคืนเหรอ
สามีชั่วคืนใช่ไหมฮะ
นางสาวส้มหล่นนะครับ
<laughs> คนละเรื่อง บอลอบตฉายวันไหนครับบงหูกันครับไอ้ตา มือไหนก็มือนั่นแหละครับ ทำไมไว้จัง ร้องเพลงยิ้มเลยครับ ยิ้ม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  ยิ้ม ยิ้มให้ยิ้มให้
เมื่อไหร่จะร้องได้สักที
อ่ะไปยิ้ม
ยิ้มให้คนเป็นโลก
ร้อง <laughs> จะบ้าเหรอยิ้มให้คนทั้งโลก
อ่ะขออีกทีนึง
ฟังผิดที่หรือเปล่าเนี่ย
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง
ปรบมือครับร้องเพราะมาก ผมฟัง YouTube เวอร์ชันนี้มาโคตรชอบเลย แต่มีก็คือสนุกมากเลยเกิดสอบก็ต้องสอบไลค์ก็ต้องดู ใช่เหรอ สอบมันดูไม่ได้นะถ้างั้นก็ search อินเทอร์เน็ตหาแบบคำตอบได้ดิ What's
What's up man?
What's up guy?
What's up girl?
What's up baby boy?
What's up boy?
Yeah, come on,
Come out
let's get it.
look at this.
มาแล้วมาแล้ว
อะไรมาแล้วเหรอ
ตู้มาแล้ว
รถตู้มาแล้ว รถตู้มาทำไม
ตู้มาแล้ว
ไปกินข้าวนะครับทุกคนครับอย่าลืมรับประทานอาหารกันด้วยนะครับเพื่อสุขภาพนะครับและ อย่าลืมคิดถึงกันด้วยนะจ๊ะ
ยามที่เขาตามตำมองเศร้า
ชยุทธเป็นหมันจริงไหมไม่ได้เป็นหมันครับ เขายืนยันตัวเองแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นหมันนะฮะ มักที่ยูโรว่าวลาวฟิลสามคนเหมือนผัวเมียเหมือนกันนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานข้าวแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ FC จากสปป.ลาว
ไม่ไปไหนใช่ปะ
ซาโอไอเข้มไง มาเต้นซีวอล์กในห้องกูเนี่ย บ๊ายบาย